สานเหนืออีสานใต้นะคะ ขอโทษนะคะเพราะพวกเราไม่ได้มีการซ้อมกันมาเลยแล้วก็อยู่ๆก็มาจับกลุ่มเพราะฉะนั้นขอเวลาสักนิดนะคะเพราะเราจะจัดกลุ่มขอเวลาสักนิดนะคะ โอเคอีสานเหนือ อีสานเหนืออีสานเหนือนะคะ น้องพัชรีไปไหนคะน้องพัชรี โอ้โห อีสานเหนือนะคะ อีสานเหนือนะคะ นี่คือสาวภูไทยค่ะนี่คืออีสานเหนือนะคะ ขอเสียงตบมือให้หน่อยค่ะ <coughs> อีสานเหนือนะคะ นี่คือสาวเหนือค่ะสาวอีสานสาวอีสานเหนือค่ะ โอเคค่ะ ต่อไป อีสานประยุกต์ค่ะ เดี๋ยวให้เขา โอเคค่ะ โน่พวกนี้ทีหลังค่ะพวกนี้กิติมศักดิ์ทีหลังถอยลงไปหน่อยก็ได้ค่ะกิติมศักดิ์กิติมศักดิ์โอเค ต่อไปนะคะอีสานประยุกต์ค่ะ อีสานประยุกต์ อีสานประยุกต์นี้นะคะ คือเราจะมีการปรับปรุงเครื่องแต่งกายค่ะเราจะไม่ใช่อีสานแท้แล้วเราก็จะเป็นกึ่งกลางค่ะ อันนี้ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะสวยงามมากค่ะ ใช้ผ้าไหม แพรวากาฬสินธุ์นะคะใช้ผ้าหนึ่งผืนแต่ก็สามารถที่จะแต่งให้ได้ นั่นนะอันนี้นะคะเราไม่ใช่แฟชั่นโชว์แต่เราต้องการเผยแพร่ความงามของการแต่งกายของพื้นเมืองของอีสานค่ะขอเสียงตบมือให้ด้วยค่ะ ประยุกต์หมดแล้วนะคะต่อไปอีสานใต้ค่ะ VIP รอก่อนรอก่อน คุณครู อันนี้ โอเค อันนี้นะคะ เป็นการแต่งกายที่สวยสดงดงามที่สุดของอีสานค่ะ most beautiful ของอีสานนะคะ ตั้งแต่คุณสิรินาถคุณครูน้องนิรมนอันนี้เป็น เครื่องแต่งกายที่สวยงามและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทางภาคอีสานซึ่งมาจากจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ อะไรอีกที่อีสานใต้ อันนี้นะคะเครื่องแต่งกายแบบนี้ สวยงามมาก แล้วพวกเราก็ proud ที่จะเอามาโชว์ในงานนี้ เราได้บอกคุณวิจิตรแล้วว่าเราจะทำให้อลังการ แล้วเราก็ได้ทำให้เต็มที่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เราไม่ใช่แฟชั่นโชว์ค่ะ โอเคค่ะ Next VIP อันนี้นะฮะ อันนี้ส่วนร่วมของผู้มีเกียรติของพวกเราที่ได้ให้ <coughs> ความร่วมมือสนับสนุนภาคอีสานของเรา ผู้ที่ ขาดไปคนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคุณหมอผู้ชงอยู่ที่ไหนคะเนี่ย เอ๊ะเนี่ยน้องสุรีอยู่นี่เปล่าคะ อยู่ โอเคค่ะ กลุ่มนี้ VIP ค่ะ อีสานขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุน น้องเล็กขึ้นมาด้วยค่ะ <coughs> คุณหมอผู้ชงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ถ่ายรูปเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วก็ ช่อดอกไม้ได้
ไปรำพี่รำอัปสราพี่รำก่อนพี่ โอ้ my god
หมอผู้ชงคนสุดท้ายนะที่ไม่ใช่คนสุดท้าย
ขอบพระคุณนะคะ ซึ่งประเพณีพานบายศรีสู่ขวัญเนี่ยจะมีทุกบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลมงคลใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นบ้านใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานแต่งงานโกนจุกงานบวชนาคนะคะ พานบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งได้เห็นอยู่ที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ถือมาในงานคืนนี้นะคะ ถือว่าเป็นพานบายศรีที่ทรงคุณค่านะคะ ทรงคุณค่ามาก เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เห็นพานบายศรีสดๆนะคะ ซึ่งมาจากภาคอีสานเลยนะคะ รายการชุด